โค้ชครับอยากได้กำไรวันละพันสามารถทำได้ยังไง ซึ่งเป็นคำถามที่หลายคนเนี่ยถามเข้ามาในเพจผมเยอะมากนะครับ ผมก็เลยจะมาตอบด้วยวิดีโอนี้ คือวันนี้ถ้าคุณอยากได้กำไรวันละพันคุณต้องเข้าใจก่อนครับว่าเฮ้ยเวลาคุณทำกำไรเนี่ยคุณทำกำไรได้วันละกี่เปอร์เซ็นต์หมายความว่าไงครับ คือวันนี้บางวันอ่ะคุณอาจจะทำได้กำไรแบบว่าเอ้ย 2,000 3,000 4,000 แล้วแต่นะ แต่ถ้าคุณอยากให้มันยั่งยืนแล้วก็เขาเรียกเห็นภาพได้ชัดขึ้นเนี่ยคุณต้องคำนวณให้ได้ก่อนครับว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณมีศักยภาพในการทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์ไอ้คำว่าศักยภาพในการทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยคุณทำกำไรได้วันละ 100% หรือ 50% หรือ 10% นะแต่สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณดูว่าเฮ้ยปกติเฉลี่ยแล้วอะคุณจะทำกำไรได้วันหนึ่งอะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าคุณทำไม่ได้คุณอาจจะคำนวณได้ครับเดือนหนึ่งคุณมีศักยภาพในการทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์หรือถ้าเดือนหนึ่งทำไม่ได้คุณต้องคำนวณครับปีหนึ่งคุณสามารถมีศักยภาพในการทำกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์หมายความว่าไงครับคือวันนี้เนี่ยบางครั้งการที่คุณเล่น day trade ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้กำไรทุกวันคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งได้แล้วก็เสีย โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตี standard เลยว่าคุณอยากได้กำไรวันละพันหมายความว่า1เดือนมี30วันปีหนึ่งมีประมาณ365วันถ้าคุณได้กำไร 365,000 บาทก็คือคุณได้กำไรวันละพันละนี่ยังไม่ลบเสาร์อาทิตย์นะแต่แค่ 300,000 กว่าบาทก็คือคุณได้กำไรวันละพันละ โอเคไหมครับทีนี้ถ้าคุณคำนวณได้แล้วคุณสามารถทำกำไรได้วันเท่าไหร่อย่างเช่นสุดยอดนักลงทุนสามารถทำกำไรได้ปกติเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 20% นั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ยพอคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยคุณทำกำไรได้ปีเท่าไหร่คุณก็สามารถคำนวณได้แล้วว่าคุณต้องมีเงินต้นเท่าไหร่เพราะคำว่ากำไรวันละพันมันกว้างไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องหาให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยคุณมีศักยภาพเท่าไหร่แล้วคุณจะได้รู้ว่าเงินต้นเนี่ยของคุณที่คุณจะทำให้คุณสามารถทำกำไรได้วันละพันคุณต้องมีเงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมคิดจากอัตราการลงทุนของสุดยอดนักลงทุนทั่วไป 20-30% นะผมตีง่ายๆเอา 20% ละกันต่อปีนะครับหมายความว่าถ้าคุณมีเงิน1ล้านบาทคุณจะได้เงินประมาณ 200,000 กว่าบาทเพราะฉะนั้นยังไม่สามารถทำกำไรวันละพันได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเงิน2ล้านคุณจะได้เงินประมาณ 400,000 บาทต่อปี เฉลี่ยนะครับ 400,000 บาทต่อปีหมายความว่า คุณมีเงินแค่2ล้านคุณก็สามารถทำกำไรได้วันละพันแล้วได้ไม่ยากเลยครับเพราะปีหนึ่งประมาณ 10-20% เนี่ยคือมันไม่ได้ทำงานยากขนาดนั้นคุณสามารถทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับ1ปีคุณได้กำไรประมาณ 400,000 บาทถ้าคุณมีเงินประมาณ2ล้านนะครับ ถ้าคุณได้กำไรเฉลี่ยปีละ 20% นะ2ล้านหมายความว่าคุณก็ได้กำไรวันละพันละแน่นอนครับถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณสามารถทำกำไรได้วันละพันคุณต้องใช้เงินต้นเท่าไหร่คุณต้องคำนวณให้ได้ครับคุณมีศักยภาพในการทำกำไรต่อวันเท่าไหร่ต่อเดือนเท่าไหร่หรือต่อปีเท่าไหร่คุณถึงจะคำนวณได้ว่าคุณจะใช้เงินทุนเท่าไหร่เพื่อให้สามารถสร้างกำไร ในตลาดหุ้นวันละพันกับคุณได้ เพราะฉะนั้นผมหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ แล้วก็ผมอยากให้คุณเข้าใจครับว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องยากแค่คุณเข้าใจ แล้วถ้าคุณเข้าใจเนี่ยการลงทุนให้กำไรก็ง่ายนิดเดียว เพราะฉะนั้น ไว้เจอกันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ